ขอบคุณนะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์เขานะครับ และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับมาพบพอกันมื้อนี้ วันที่สิบเอ็ด ตุลาคมหกแปดนะครับ อ่าที่เห็นอยู่นี่คือนะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เป็นหน้า พี่หน้าน้องนะครับหน้าน้องชาย นะครับที่ เป็นฟางสายนะครับ อยู่ติดกันนะครับ นี่ครับณตอนนี้ หลังจากที่เจอ พายุฝนแน่นะครับเจอลมมาแน่นิดหน่อย ตอนนี้ลมแล้วครับนอนแล้วครับ นะครับ ลมแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ กำลังออกรวงนะครับอันนี้มะลิใหญ่เด้อครับเด้อ นะครับเป็นหน้าวานครับ ออกห่วงแล้วครับ การนอนไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ออกรวงแล้วครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ คือนะครับข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ กะกำลัง นี่ครับ กำลังออกห่วงคือกันนะครับนี่ครับ กำลังออกรวงเหมือนกันนะครับ พี่น้องเบิ่งความสูงครับ อันนี้มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อันนี้เวสสันตระนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าเริ่มเมียบแน่แล้วครับ ครับเวสสันตระกะ ยังยืนอยู่ครับตอนนี้นะครับ กะลุ่นกันไปยาวๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ น้ำนอนเสียน้ำนะครับ อันนี้คือ ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระนะครับ ความสูงประมาณร้อยหกสิบพุ่นนะครับบวกพุ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ตัดใบไปก่อนหนาได้ครับเด้อนะครับ ฝั่งซ้ายคือเวสสันตระนะครับ ฝั่งขวาคือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อันนี้คือของผมนะครับอันนี้คือหน้าพี่น้องหน้าน้องชาย นะครับนอนเมียบเนี่ยแหละครับนี่ นะครับข้ามมาอีกนะครับ เปรียบเทียบนะครับที่เห็นอยู่นี้คือนะครับ มะลิเตี้ยนะครับหรือว่าเจ้าหอมสยามนะครับ นี่ครับ กากำลัง ยิงแขวนะครับ กำลังจะออกห่วงนะครับ บางอันกะ เอ่อ เริ่มออกห่วงในหลักก็มีนะครับนิดหน่อย นะครับนี่ครับ กำลังยิ้มกำลังยิงแขวนะครับ สำหรับ วันนี้วันที่ เอ่อ สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ ตุลา หกแปดนะครับ นี่ครับ เอ่อ ข้าวเจ้าหอมสยาม นะครับ หรือว่า มะลิเตี้ยนะครับ นะครับกกำลัง เริ่มจะออกรวงนะครับ เริ่มจะออกรวงนะครับ ส่วนหนึ่งศูนย์ห้าออกห่วงแล้วนะครับ อันนี้เทียบความสูงความต่ำนะครับ นะครับ อันนี้คือ หอมสยามนะครับนี่ครับ ถัดมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เอ่อ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ออกห่วงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเปรียบเทียบ พันธุกรรมนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรม และกายภาพนะครับ นี่ครับเปิดร่องไว้ ฝั่งซ้ายคือข้าวเจ้าหอมสยาม เอ่อสอดแล้วครับ ออกห่วงแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อหอมสยามกับประมาณนี้ครับ ใส่คำว่ากำลังนะครับนี่ครับ นี่ครับกำลังสอดนะครับ กำลังสอดกำลัง เอ่อออกห่วงนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับอันนี้คือหอมสยาม หรือว่ามะลิเตียนะครับ ส่วน หอมอรวี ออก ได้หลายเติบแล้วนะครับ นี่ครับออกได้หลายเติบแล้ว นะครับ อ่านี่ครับคือ เปรียบเทียบอายุการเก็บเกี่ยว นะครับ หรือว่า ความสูงความต่ำนะครับหอมสยาม จะเตี้ยกว่าจักหน่อย นะครับ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเซนนะครับ ส่วนหอมอรวีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้คือ หน้าแปลงเดียวกันนะครับปลูกมือเดียวกันดำมือเดียวกัน แล้วก็ให้ปุ๋ยซ้ำกัน นะครับอันนี้เทียบสามพันธุกรรม และก็เทียบกับ เข้าตลาดก็คือ อ่า มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นี่ครับเป็นหน้าบ้านนะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้า กกำลังออกห่วงคือกันนะครับ เป็นมะลิใหญ่ได้ครับนี่ครับ ออกห่วงคือกันแต่ว่าก็ยังบ่ทันบ่ทันหลาย นะครับนี่ครับ นี่ครับ กะเปรียบเทียบอายุกันแล้วกะ ไล่เลี่ยกันนะครับไล่เลี่ยกัน เป็นเขาใหญ่นะครับ แต่ว่า เทียบสามสายพันธุ์นะครับ ข้าวเจ้าหอมเวสสันตระ นะครับ ข้าวเจ้าหอมสยามแล้วก็อรวีนะครับ ตัวที่ ออกห่วงก่อนคือ อรวี นะครับ แล้วก็มาหอมสยาม แล้วจังมาเวสสันตระ นะครับ หมายถึงว่า เอานะตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ กำลังจะยิงเขียวนะครับกำลังจะยิ้มนะครับ ตัวนี้มี ออกห่วงบางนี้แล้วนะครับกำลัง ยิงเขียวนี่แล้วนี่ครับผมอื่นยิงเขียวนะครับบุหัวพี่น้องอื่นยังนี่ครับ นี่ครับก็จะมีออกห่วงบางนิดหน่อย ส่วนอรวี เริ่มออกหลายแล้วนะครับ พอพ่อกับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับนี่ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็ก็เริ่มออกหลายแล้วนะครับ เป็นเป็น เป็นห่วงตั้งตรงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันโค้งนะครับ ยังบ่ทันโค้ง นะครับอันนี้คือระยะออกรวงนะครับนี่ครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้คือ มะลิเตี้ยหรือว่าหอมสยาม นั่นคือ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ฝั่งนี้คือ เวสสันตระ นะครับอันนี้คือที่ผม ปักดำหรือว่าปลูกไว้นะครับเพื่อจะเทียบ พันธุกรรมให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า สามสี่สายพันธุ์เนี่ยนะครับความสูง ความต่ำนะครับ สูงต่ำดำขาวนะครับเม็ดเดียวสั้นนะครับ <coughs> ป้อมเง่าซ้ำใด นะครับกะเดี๋ยวจะมาพอกันจุดนี้แหละครับจะรีวิวอยู่ จุดนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่ามันจะเห็นที่วัฒนาการพัฒนาการนะครับของแต่ละสายพันธุ์ว่าเป็นแนวไหน นะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะครับเขาล่วงสีเขาตลาดทั่วไป นะครับเริ่มออกรวงแล้วก็เริ่มจะนอนแล้วนะครับ นี่ครับ เวสสันตระ นะครับ กะ เกินม่านนะครับ เกินม่านจักหน่อย นะครับ หอมสยาม นะครับ เริ่มจะออกห่วง นะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ออกรวงแล้วนะครับ แล้วก็ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ก็ออกรวงแล้วนะครับนี่ครับ จะออกหลายกว่า เอ่อหอมสยามเนี่ยนักหน่อยนะครับ ก็คือ ปักดำมือเดียวกันนะครับแต่ว่า ตกกาคนละมือนะครับ พื้นที่หน้าเดียวกันนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับสำหรับห้อยรถออกกะ กำลังจะออกห่วงนะครับดำที่หลัง ดำรุ่นเดียวกันครับแปลงล่างนะครับ ส่วน นะครับ ตัวนี้แปลงรักนะครับอรวีนะครับออกรวงแล้วนะครับ นี่ครับ แบบใหญ่แบบยาวเลยครับ นี่ครับเตียโกหนาตึบนะครับ โอเคครับอัปเดตวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาหกแปดนะครับ นี่ครับ เราจะพาชมครับเริ่มออกห่วงแล้วครับ อันนี้คือ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ นี่ครับห่วงเป็น แบบใหญ่นะครับ อ่านี่ก็ ฝากติดตามนะครับสำหรับ อ่า อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่นำเข้ามาใหม่ นะครับปีนี้นะครับ ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้าวปนนะครับนี่ นะครับสูงๆนี่เดี๋ยวจะทำการ เกี่ยวออกนะครับนะครับ อันนี้เก็บเก็บเกี่ยวไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็จะมีบ้างครับนะประมาณห้าต้นสิบต้น นะครับก็จะทำการ เกี่ยวออกนะครับรอบสองนะครับ ผมจะเก็บเขาดีเขาเด้งอยู่สองรอบ นะครับรอบแรกก็ช่วงตั้งท้อง นะครับรอบที่สองถ้ามันเล็ดลอดก็จะเป็นช่วงออกห่วงนะครับเพราะว่า ความสูงเพิ่นจะ เลื่อนกันอยู่นะครับนะครับชัดเจน นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากตัวไว้ ประมาณนี้ครับสำหรับภารกิจตอนนี้ก็คือ เอ่อเกี่ยวหญ้านะครับ ถอนหญ้าในหน้าเขาแล้วก็ เกี่ยวเขาดีเขาเด้งนะครับ ก็ ร่วมเดือนแล้วครับคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม นะครับกราบขอบคุณอีพ่ออีแม่ลุงอาปานาเบา เมื่อสักครู่สุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ หลายๆท่านหลายๆคน นะครับ แล้วก็ หลายคนหลายท่านนะครับเพื่อนฝาก สอบถามมาว่าลงคลิปคือว่าลงเบอร์โทรนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับแต่ละสายพันธุ์ นะครับผมจะลงเบอร์ให้นะครับ หลังจากที่เขานะครับเขามันเป็นเม็ด เป็นเม็ดเป็นห่วงนะครับเม็ดเต็มเม็ดตรงแล้ว นะครับหรือว่าก่อนจะเก็บเกี่ยวประมาณ เจ็ดถึงสิบวันนะครับ ตัวนั้นผมจึงจะลงให้นะครับผมจะ ขออนุญาตเปิดรับจองนะครับหลังจากที่ ให้พี่น้องเห็นเม็ดก่อนนะครับเห็นเม็ดเห็นห่วงนะครับเห็น ความสูงความต่ำนะครับแล้วก็สำคัญคือ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนะครับว่าเขาพันธุ์นี้นะครับมันเกี่ยวมือใด นะครับเพิ่นปลูกมือใดเพิ่นดำมือใด นะครับเวลาดำกับพี่น้องย้อนเบิ่งเอานะครับผมก็จำบ่ค่อยได้ นะครับเพราะว่าใช้เวลาการดำปีนี้ สองเดือนเต็มๆนะครับเริ่มปักดำถอนกาวันที่เจ็ด นะครับมิถุนายนนะครับดำวันที่แปด น่าจะแล้ววันที่เก้าสิงหา แล้วก็ซ่อมสามอีกสองมือ นะครับเป็นสิบเอ็ดสิงหาก็รวมๆแล้วก็คือดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับตามสเต็ปตามสูตรโบราณเลย นะครับส่วนระยะการเก็บเกี่ยว ก็จะ <coughs> ไล่ ไล่ไปนะครับ สำหรับปีนี้น่าจะเก็บเกี่ยวกขยี่สิบสองก่อนนะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ที่เป็น ประเด็นความชัดเจนนะครับณตัวนี้ชัดเจนแล้ว นะครับก็คือกข ยี่สิบสองนะครับเพราะว่าด้วยลักษณะทาง กายภาพนะคือเม็ดสีแดงแล้วก็ข้อมูลต่างๆทั้งผู้ที่ ส่งมาให้นะครับเจ้าของ ที่แบ่งท่อน เมล็ดพันธุ์มานะครับเป็นเพจนะครับแล้วก็ อีพออีเมลหลายคนหลายท่านนะครับเพิ่นก็โทรมานะครับ แบ่งปันประสบการณ์นะครับว่าเคยปลูกแล้วก็ปลูกอยู่ นะครับอายุประมาณนี้ลักษณะพันธุกรรมประมาณนี้ การเจริญเติบโตเวลาเก็บเกี่ยวประมาณนี้นะครับบางคนบางท่านเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนะครับสำหรับหน้าหว่านสำหรับกขยี่สิบสอง นะครับผมเองเห็นหน้าดำนะครับคาดว่าน่าจะเก็บเกี่ยวประมาณ ปลายตุลานะครับมื้อวานนี้เพิ่งจะ ระบายน้ำออกนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆจากการที่เพิ่นกำลังออกห่วงอยู่นี่ก็คิวต่อไปก็น่าจะเป็น หอมอรวีนะครับ หอมอรวีหอมสยาม นะครับแล้วก็น่านหาเก่าเบอร์สิบแปด นะครับแล้วก็คงจะเป็น เวสสันตระแล้วก็หอมปากกาลำดวนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายอยู่ที่ ข้าวเจ้าหอมขาววิสุทธ์นะครับตัวนั้นจะเก็บเกี่ยวผมเก็บเกี่ยวประมาณต้นธันวา นะครับหนึ่งถึงห้าธันวาของทุกปี นะครับผมจะปล่อยให้เพิ่นแก่จัดๆนะครับสำหรับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับซึ่งเป็น signature หรือว่า พระเอกนะครับทาง พันธุกรรมข้าวเหนียว นะครับส่วน นางเอกนะครับ สายข้าวเจ้า สำหรับช่วงนี้ปีที่ผ่านมาและกับปีนี้ก็คงจะบ่เกิน ข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับ ซึ่งเป็นข้าวกระแส นะครับแล้วก็ผมเองก็ได้นำเข้ามานะครับ ปีละ สอง จากสองแหล่งนะครับ จากภาคีเครือข่ายเนี่ยแล้วก็ อ่า เจอมาจากไหนนะครับ จาก กลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะครับละกัน นะครับ ผมใส่คำว่าจังสันขอแบ่งปันเพิ่นมานะครับ ตัวนี้น่าจะห้าโล ตัวนั้นน่าจะสามโล นะครับ สำหรับ ข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ จะแบ่ง นะครับ แบ่งเป็น จะมีขันอยู่หันอยู่นะครับ เป็นสอง สองแรงพันนะครับสอง แรงน้ำเข่านะครับ เพราะว่า เอ่อเอามาเปรียบเทียบ นะครับ พันธุกรรมนี่ครับ นี่ครับ พันธุกรรมความชัดเจนนะครับฝั่งนี้จะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ กะเพื่อนะครับ อันนี้คือ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ ว่า เอ่อเพื่อความสบายใจและก็ความชัดเจนของเจ้าของ นะครับ อนุมานว่าถ้าเกิดว่าหมองนี้ เอ่อมันบ่แท้นะครับ มันก็จะบ่เสียเวลา ไปปีหนึ่งนะครับ การนำเข้านะครับ เอาตัวเลขกลมๆกับหนึ่งใบเทา กับหนึ่งใบม่วงนะครับสำหรับราคานำเข้าก็ คงจะเป็นตำนานนะครับ <laughs> อีกยาวไกล นะครับ ส่วนตัวผมแล้วขอให้ ชัดเจนนะครับ ขอให้เป็นสายพันธุ์แท้ นะครับ ราคาไม่เกี่ยงนะครับว่าแต่ หนึ่งพี่น้องอยากได้นะครับ ก็ จะพยายามหามานะครับ เพื่อ ตอบโจทย์นะครับ ให้ได้หลายที่สุดเท่าที่สิหลายได้ นะครับ หลายคนหลายท่านก็ถาม นะครับ ผมก็ ต้องบอกว่า เบิ่งไปนำกัน นะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกัน พิสูจน์ไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้พุ่นละครับ ห่วงแบบใหญ่แบบยาวนะครับ สำหรับ หอมขาววิสุทธ์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมมิงแพนเขากราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ แก้ว